บักฮุ่งกำพร้าพี่น้องเอ้ย มีหน่วยเดียว สิบ่ดกดอกบางทรงนี่แต่มันสิดกมันสิเป็นแบบนี้ อันนี้ มาชมมะพร้าว มะพร้าวอะไรอ่ะหอมบ่
หอม
เออนั่นแหละเอานั่นเลาะออก เบิ่งเบิ่งพี่น้องมัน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 ดกหลายมันก็ มันดกหลายมันก็อัน กองมานึกว่าสิบ่ได้กินเฮาปลูกจักปีอะ บ่แม่น สามปีอ่ะ แม่นบ่ ตอนที่ไปเฮ็ดงานนั่นระยองน่ะ ได้กินแล้วเด้พี่น้องแซงหนึ่งแล้วคุณน่ะขึ้นไปอีก โอ้ย ปลูกมะพร้าวได้กินอยู่
ปุ่นที่ขึ้นอีกหลายไปเลย
เออ บดมันสิเป็นมันก็เป็นอ่ะ บดมันสิขึ้นมันก็ขึ้นแบบ แป๊บเดียวอ่ะปุ่นต้นนึงของเพิ่นอันนั้นต้นของเขาเจ้า ของเขาเจ้ามันมีมีหมู่ขึ้นดีเนาะ ที่มันกว้างที่มันโล่ง อันนี้ที่เฮา จำกัดเอาอย่าไปถิ่มใส่ที่เพิ่นเด้อ โอ้ยจักมันหยังดอกซองสิง อีโป้อีแพนด้านี่พี่น้อง แพนด้าอยู่บ้าน
อืมนี่ละ แต่งมันให้มันงาม
นี่พี่โป้มีหมู่เล่นแล้ว อันนี้คือดอกเกด เนาะ
นี่นกจะมาเฮ็ดห้าง
คือดอกเกด คือดอกเกดเลย ดอกการะเกด มันคามันคืองามงามไว้แต่ ปลูกข้าวเดียวซัดขึ้นซัดขึ้นมันเป็นดินทราย
อันนี้อันนี้อันนี้สิได้มันเดือนหนึงได้กิน
เออปีใหม่น่าสิได้
คัน เบิ่งเบิ่งตัวนี้ยังแหลมบ่ได้กินให้ตัวมันกลม
ว่า
อืม เอาให้มันกลม เจ้าปุ่นก็สิได้กินอยู่นี่นี่ได้กินหมดแล้ว
เอาที่มันแห้งๆคือมันมันบ่ได้กินนั่นบ่นั่น
แต่
มันบ่จับมันบ่อ่ะ
ที่แห้งขึ้นตายบ่เป็นหยังดอก
เออมันบ่จับ
แล้วแต่มัน อันนี้นะที่ได้เหลืออีกสามหน่วยสี่หน่วยนี่ อันนี้เหลืออันนี้เหลือเต็ม อันนั้นก็สิเหลือหลายอันนี้เหลือซ้ำนี่ สมมติมันติดสี่หาหน่วยก็ได้กินซ้ำนั่นแหละ
เขาได้กินหลายลูกแล้ว แซงหนึ่งแล้ว มื้อเช้านี่แซงหนึ่งบ่เบิดแล้วบ่
ที่เหลือบ่ แต่ว่ามันบ่ทันมันบ่ทันนั่นมันยังเนื้อมันยังน้อยอยู่
ส่ำนั้นล่ะพอดี
ออกหน่วยแล้ว
สั่นสิว่า
สุกปลูกนี่ เอ้ยมีหน่วยหนึ่งอ่ะ
เออมีหน่วยหนึ่ง
นี่บ่ตายดอกแต่มันแค่ขนมันร่วงซื้อ
ใช่มันพัดใบบ่มันเป็นมันเป็นไอ้ขนุนแบบใบน้อยๆน่ะ บ่ใบใหญ่เด้บ่คือต้นนั้น มันพัดอีหยังบ่รู้คือกัน พี่น้อง เนี่ย เวลาว่าเป็นเป็นดอกเป็นหมากน่ะมันดอกหลายอ่ะมันมันหมากหลายน่ะ ลูกมันน่ะ อีหยังก็เขาเอิ้น ลูกน้อยมันน่ะ เกิดหลายหำมันน่ะ
หำ หำ
แต่ทีนี้มันมันคือบ่เป็นหมาก งงคือกันล่ะพี่น้อง บักนี้บักนี้ โอ้ผักบุ้งก็งาม นี่เด้ต้นหนึ่ง บานชื่น บานทั้งวัน อืม อันนี้น่าสิเป็นบักฮุ่งอะอหย่างนะบักฮุ่งเตี้ย เป็นดอกพี่น้อง จะได้กินแล้วเด้ นี่ประมาณนี้ละจ้ะ